สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม INT.TOYs นะวันนี้ INT.TOYs ก็มาต่อกันที่ อี พี ที่ สาม ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำตัว Tamiya Skyline Scale หนึ่งต่อยี่สิบสี่ นะครับ มาถึง Body Part แล้ว ขั้นตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะขัดสีแล้วก็ Painting ตัวรถนะครับ อี พี นี้เนี่ยมีตัว Overvoice เสียงนะครับ ให้เพื่อนๆฟังเพลินๆด้วย เพราะว่า สอง อี พี ที่ปล่อยไปเนี่ยจะเป็นตัว Time Lapse ทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมก็จะบรรยายภาคไปด้วยนะครับ วิธีการดู body shape ของรถนะครับ ผมก็ดูอ้างอิงจากยูทูบเบอร์อื่นๆนะครับ ที่เขาทำตัว อาร์ สามสิบสอง นะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ขัดรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ ตัวนี้ก็จะเป็น body part นะครับ ตัวภายใน ที่ผมแนะนำเพื่อนๆได้น่าจะเป็นการขัดเนี่ย มันอย่าไปขัดแรงมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติก พอเวลาเราขัดลงไปเนี่ย มันจะกินเนื้อพลาสติกแล้วมันจะกินตัวลายของรถไปหมดเลยนะครับ ถ้าขัดแรงเนี่ย พวกโลโก้นิสสันหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นนูนๆนะครับ มันจะหายหมดเลย ต้องขัดเบาๆ ตาม shape ของรถนะครับ insert ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็จะแทรกเข้ามาให้ดูเพลินๆนะของ อี พี ที่แล้ว อันนี้ผมก็ขัดมาถึงปลายๆแล้ว มันก็ได้ประมาณนึงนะ ตามภาษาคนที่ไม่เคยขัด ตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มเอาตัวเครื่องยนต์มาระบายสีบางชิ้นนะครับ เพราะว่าบางชิ้นเนี่ยอย่างเช่นฝาเครื่องนะ ผมประกอบไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่สามารถเอาออกมาได้ มันติดกาวไปแล้ว มันต้องระบายสีกับตัวบอดี้เลยนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมกะจะไม่ทำสีสักชิ้นแหละ ทำไปทำมามันก็สนุก แล้วก็เอาตัวบอดี้แผ่นช่วงล่างเนี่ย ไปทำสีก่อน เทสก่อนกับสีกระป๋องธรรมดานะ อันนี้น่าจะยี่ห้อฟ็อกถ้าจำไม่ผิด ขั้นตอนการพ่นสีเนี่ยผมก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมาก ใช้ตัวแกนเหล็กหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอามาติดกับตัวบอดี้นะ แล้วก็พ่นสีเทคนิคการพ่นสีเนี่ยผมก็จะพ่นรองพื้นไปก่อนนะ แล้วก็มาเคลือบเงาอีกทีนึง ตัวแผ่นบอดี้ด้านล่างเนี่ยผมพ่นไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมกะจะเอามาทำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าผมทำสีตัวท่อไปด้วยนะครับ มันก็คืบหน้าประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆดู อี พี ต่อไปนะ ใครที่มีเทคนิคหรือว่าอยากแนะนำอะไรพูดคุยกันเนี่ย ก็แนะนำแล้วก็พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe INTOY เดี๋ยวทำ อี พี ต่อไป คันต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยก็น่าจะเป็นซินเวียตัว เอส สิบสาม สีเขียวนะครับของ Tamiya ซึ่งที่ผม research มาแล้วเนี่ยราคามันยังไม่แพงมาก มันประมาณ สามร้อย ปลายๆ ถ้าผมสั่งมาเนี่ยมันก็ราคาเทียบเท่ากับตัว จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง ที่ผมสั่งไปนะครับ ที่ผมสั่งเนี่ยผมอ้างอิงจากแอปส้มนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปซื้อที่สะพานเหล็กหรือว่าซื้อที่ตลาดเนี่ยอาจจะได้ราคาถูกกว่า เพราะว่าเราได้คุยกับพ่อค้าเลยก็ทำสีไปเพลินๆนะ วันนี้คลิปประมาณนี้นะครับ INT.TOYs ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อี พี ถัดไปก็จะเป็น อี พี ที่สี่ อย่าลืมติดตามมานะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ